Bew pakorn Shop รับฟาร์ม map ต่างๆ Grow a Garden Toilet Tower Defense Hunty Zombie Fish It Garden Tower Defense Skibidi Tower Defense แล้วยังมี Robux แท้อีกด้วย รวดเร็วส่งไวหากใครสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
อ่ะสวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาพาไปดูสองตัวละครใหม่นะครับ ที่เรียกว่ามันไม่สองตัวละครใหม่หรอกแต่เป็นคู่สุดโกงสุดโอ้โหผมพูดเลยนะว่า มีแค่สองตัวเนี้ย กินกับอะไรก็อร่อยนะเราใช้คำว่ากินกับอะไรก็อร่อยเลยนะอ่ะก็ตัวละครที่ผมจะมาบอกกันวันนี้ก็คือตัวอย่างเลกูรัสแล้วก็มากิมะ อี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ นี่เลยมากิมะ อี เอ็กซ์ นะครับมากิมะ อี เอ็กซ์ เนี่ยถามว่ามันจะมีความสามารถอะไรก็คือมันจะมีความเอ่อความสามารถคือ passive ของเขานะครับจะมีการเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนเนาะนี่มันคือตรงนี้นะครับแบบแฟตนะครับนี่มันคือตรงนี้นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของตัวละครอย่างตัวนี้ก็คือเอา damage ของตัวเนี้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไปบวกแบบตรงๆให้เลยนะครับยิ่งอัพเยอะสมมติยิ่งอัพตันเยอะยิ่งบวก damage เยอะมันขึ้นอยู่กับตัวละครอย่างมากิมะเลยส่วนอีกตัวละครหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือตัวละครอย่างเลกูรัสนั่นเองเลกูรัสเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปให้ใช้เป็น All Seeing นะครับเพราะ All Seeing เนี่ยมันสามารถที่จะวางได้สองตัวแล้วก็สามารถทำ buff ได้แบบ double นั่นเอง ในส่วนของเลกูรัสเนี่ยวิธีการทำ buff ก็คือเลกูรัสจะมีการ mark ไว้นะครับ mark ไว้เนี่ยก็จะมีการลด cooldown นะครับลด cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วางได้สองตัวเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวเออแล้วก็จะมีการลด damage เนาะซึ่งลด damage ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับมันจะเข้าไปเดี๋ยวทุกคนก็จะรู้ว่ามันเป็นยังไง <laughs> ซึ่งมีแค่สองตัวนี้แค่เอาไปวางทุกคนมันเก่งเลยแล้วเราสามารถทำตัวอะไรก็ได้ให้กลายเป็นระดับ Godly Godly ก็จะกลายเป็นโคตรโคตรของ Godly ส่วนที่ไม่ใช่ Godly ก็จะกลายเป็น Godly ทันทีอ่าแบบนี้ทีนี้ทีมที่เราจะเอาไปเนี่ยก็คือต้องต้องเป็นทีมประมาณนี้ก็คือเริ่มต้นเราจะเอาตัวเงินไปสองตัวผมอาจจะวางมั่วๆหน่อยนะเอาตัวเงินไปสองตัวแล้วก็เอาตัวมากิมะแล้วก็เลกูรัสไปนะครับที่เหลือเป็นตัว damage ที่เราต้องการได้เลยเนาะเพราะเอาจริงๆถ้าเข้าไปจริงๆแล้วตัวที่ทุกคนจะเห็นอะ damage จริงๆของเขาอะอาจจะเป็น damage สองตัวตัวนี้แหละแต่คุณอาจจะเหลือเชื่อว่าเลกูรัสที่เป็น All Seeing นี่แหละเก่งกว่า buff กิจอะเออเก่งกว่าแน่นอนอะแบบเก่งแบบเก่งโคตรเลยอะอ่ะประมาณนั้นเอ่อเดี๋ยวผมจะเอาไปทดลองในด่านของ Survival ที่บอสเลือดหนึ่งทีเอ่อหนึ่งร้อยทีแล้วกันเนาะทุกคนจะได้เห็นภาพเพราะว่าทีมนี้ไม่จำเป็นต้องกด skill กดเลยก็สามารถที่จะเก่งได้แล้วนะครับอ่า อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกัน let's go
สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มเกมนี้ครับผมแล้วก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับผมวันนี้นะครับผมขอเสนอนะครับผม UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องนึงเนี่ยสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมถึงแม้จะปิดโทรศัพท์นะครับผมปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วก็ตามนะครับผมแต่ตัวของ UgPhone เนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับผมซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เนี่ยผมกลัวแบตเสื่อมเนี่ยผมแล้วก็ไม่อยากเปลืองค่าเน็ตเนี่ยผม UgPhone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ สิบ บาทนะครับผมเนี่ยส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ เอ็ม วี ไอ พี นะครับผมซึ่งราคาเนี่ยครับผมแพงกว่าแพ็คปกติเนี่ยแค่ หนึ่ง เท่าเองนะครับผมแต่สเปคเนี่ยจะมีสเปคที่ต่างจากปกติเนี่ยถึง สาม เท่าเลยนะครับผมเนาะก็ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยผมจะแพงนิดเดียวนะครับแต่ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าสะดวกกว่าแน่นอนนะครับผมเนาะใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลด UgPhone นะครับสามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม
มาทุกคนก็ตอนนี้เราเข้ามาใน map กันแล้วเนาะสิ่งแรกที่เราทำกันเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการวางตัวเงินกันก่อนเลยนะครับ แล้วก็วางแบบนี้อ่าเราใช้ quality of life ให้ไอ้นี่กันหน่อยแล้วกันเนาะแบบนี้ ทีนี้พอเราวางอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราจะใช้ตัวธรรมดาเคลียร์กันไปก่อนนะครับ ก็อย่างตัวอย่างนี้เนาะแล้วก็มีการอัพเงินอัพอะไรอย่างนี้ ไปก่อนสักแป๊บนึงอ่าก็อัพเงินไปนะครับ นี่อาจจะวางตัวเพื่อเคลียร์ wave ก่อนก็ได้นะครับพอทีนี้เราก็วางตัวอย่างรูดไปก่อนก็ได้เนาะอย่างนี้เพื่อที่จะทำ damage อะไรอย่างนี้เนาะความสามารถของมากิมะเนาะถ้าใครดูรีวิวเนี่ยก็จะตัวของมากิมะสามารถแชร์ตัวของระยะให้กับเพื่อนได้ด้วยนะครับตอนนี้มันยังเคลียร์ wave ไม่ <laughs> เออมันยังเคลียร์ wave ไม่ได้มันก็เลยแบบว่ายังไงนี่เนาะอ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วเราจะอัพตัวเงินไปก่อนสักนิดนึงนะแล้วเราก็วางตัวละครอย่างมากิมะนะครับแล้วก็วางเลกูลัสสองตัวแบบนี้นี่แหละครับนี่คือจุดเริ่มต้นของความ <laughs> ชิบหายวายป่วง <laughs> มันมาแล้วครับ <laughs> มันมาแล้วเอ้ยโอ้โหมันมาแล้วยอดความชิบหายวายป่วงเกิดขึ้นแล้วครับทีนี้เราจะอัพตัวของตัวอันนี้จะอัพก็ได้หรือไม่อัพก็ได้แต่ผมจะอัพให้มันแบบตรง passive เนาะเอาเอาแบบจริงๆอ่ะไม่ต้องอัพนะแต่ว่าเฉพาะด่านนี้ผมอัพเพื่อที่จะเอา passive ของตัวแมงป่องมันจะได้แบบว่ามีเลือดเยอะขึ้นนะครับนี่แบบนี้พออัพพอถึงขั้นนี้ปุ๊บที่เหลืออัพมากิมะครับอัพอัพไปเลยครับไม่ต้องสนใจอะไรเลยอัพแค่มากิมะพอนี่ครับดู damage ปัจจุบัน แล้วดูมอนแต่ละตัว โอ้ทำ damage นี่เลยนะครับ ต่อวิ แล้วทีนี้ทุกคนอาจจะโฟกัสว่า เอ้า เอ้ย ตัวนี้พวกนี้มันก็เป็นการ buff ปกติ เอ้ย มันเวอร์แล้วใช่ไหมคุณมาดูตัวที่เป็น All Seeing ระวังได้สองตัวนะ ดูดิ สิบสาม บี ไอ้นี่ก็ สิบสาม บี สองตัวละครนะครับ เก่งสุดๆ ตีติด Pressure ตีติด Fear ได้ อ่ะ อีกตัวหนึ่งตีติด Despair ตีติด Fear ได้ โอ้โห support ชั้นดี ผมให้เป็น number one เลย ตอนนี้ประมาณนี้เราก็อัพไปเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเรารู้สึกว่า เอ้ย damage มันทำไมมันหยุดนิ่งอะอยากเพิ่มมากกว่านี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ขายเลกูลัสออกครับ แล้วคุณก็วางใหม่อีกสองตัว แค่นี้ครับ มันจะ buff ให้คุณแล้ว คุณก็ทำแค่นี้ เออ คุณก็จะกลายเป็นคนที่มี damage แบบ infinite นะครับไม่หมด ไม่แบบ ไม่มีทางหมดอ่ะ คือไปได้เรื่อยๆอ่ะ ถ้าคุณขยันพออ่ะ เนี่ย มันก็ไปอะไปอะไปเรื่อยๆอ่ะ ถ้ายิ่งมากิมาอัพตันนะ ยิ่ง boost ได้เร็วกว่านี้ มันยังมีอีก combo หนึ่งที่ผมยังไม่ได้ลองก็คือคาเนกิกับแรมนะครับ เดี๋ยวผมไปทำกับ ไอ ดี หลักก่อน แล้วค่อยว่ากันเนาะ เดี๋ยวผมไปทำพวกตัว อี เอ็กซ์ ก่อน เดี๋ยวผมทำคลิปออกมาให้ดูอีกคลิปนึง <laughs> เออ มันน่าจะสุดมากกว่านี้นะคาเนกิกับแรมนะครับ ประมาณนี้ แต่เหมือนคาเนกิกับแรมจะยังไม่แก้ bug นะอ๋อโอ้ดูดู <laughs> โอ้ไม่นะ แล้วตัวแมงป่องอ่ะทุกคนดูมา แมงป่องตัวละสามสี่ทีอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราเอาเรา auto retire ออกก่อนนะ เนี่ยแมงป่องตัวละสี่ทีอย่างเงี้ย มอนร้อยทีมันจะไปเหลืออะไรวะผมถามจริง นะ ไม่ไม่เหลืออะไรเนี่ย <laughs> แล้วนี่ยังไม่รวมกับตัวหมากรุกนะหมากรุกเท่าไหร่สิบหก บี อ่ะ เรามีคิงให้ดูไหม หมากรุกเท่าไหร่อันนี้ห้าสิบเก้า บี อันนี้ห้าสิบเก้า บี ยี่สิบสาม บี อย่างเงี้ยโอ้โหแต่ว่าผมว่าแมงป่องอ่ะโกงสุดละถ้าอยากเอามาเล่นจริงๆนะเอาลูรูทออกแล้วเอาตัวอื่นมาใส่ก็ได้นะครับแล้วก็เอาแมงป่องเอ้ยเอาแค่ตัวของ โจเอ่อโจลูโน่เออมาใส่นะครับ <laughs> อ่ะในเนี่ยดูดูบอสนะครับเลือดหนึ่งร้อยทีเป็นยังไงอ่ะยังไม่ได้เดินนะยังไม่ได้เดิน ปัง <laughs> ปัง วิ โดนโดน เสร็จโดนแน่ โดนปังหาย แปดทีอะเดินเหยียบทีนึงอะเออ ด่านนี้จบที่สี่นาทีเกือบห้านาทีนะครับ เออนี่คือความสามารถของ สองตัวระดับ Godly นะครับที่โผล่มาใหม่ ก็ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ลองไปทำกันดูได้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปลองกันเล่มกันแล้วให้เนาะ เห็นเขาบอกว่ายังไม่แก้ แต่แก้ไม่แก้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปลองก่อนนะครับ ถ้ายังไม่แก้เดี๋ยวจะเอา คลิปแบบนี้มาเสิร์ฟให้ดูอีกทีหนึ่งนะ <laughs> นั่งงมอยู่ตั้งนานอ่ะกว่าจะแบบจนเจอบั๊กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีทุก patch จริงๆเกมนี้ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบอะไรแบบนี้เนาะ เจอกันครับผม